เผยภาพ Xiaomi Mi 10T Pro ยืนยันให้กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ให้จอ Refresh Rate ระดับ 144 Hz แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็ว คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เผยภาพ Xiaomi Mi 10T Pro ยืนยันให้กล้องหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ให้จอ Refresh Rate ระดับ 144 Hz แบตจุใจ 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จเร็ว คาดเปิดตัวเร็วๆนี้ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับได้มีการเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงจากทาง Xiaomi อย่าง Xiaomi Mi 10 Ultra ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับล่าสุดก็ได้มีข้อมูลของเรือธงรุ่นใหม่ อย่าง Xiaomi Mi 10T Series เผยออกมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยมีรายงานล่าสุดระบุว่าทาง Xiaomi จะเปิดตัวสมาร์ทโฟนเรือธงออกมาเพิ่มเติม ที่มีชื่อว่า Xiaomi Mi 10T Xiaomi Mi 10T Pro และ Xiaomi Mi 10T Lite สำหรับวางจำหน่ายทั่วโลกครับนอกจากนี้ครับยังได้เผยดีไซน์กล้องหลังตัวหลักของรุ่น Mi 10T Pro รุ่นท็อปสุดออกมาให้เห็นกันด้วยครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Xiaomi Mi 10T Pro จะมาพร้อมกับกล้องหลังตัวหลัก ความละเอียด 108 ล้านพิกเซล และมีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านข้างของตัวเครื่อง และคาดว่าจะใช้งานหน้าจอที่มีค่า refresh rate สูงสุด 144 Hz และแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Fast Charging อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ครับยังไม่มีการยืนยันข้อมูลจากทางเสี่ยวมี่รวมถึงข้อมูลของรุ่น Mi 10T และ Mi 10T Lite ที่ยังไม่ได้เผยออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ